ทานองค์พระแม่อุมา อารตี โอม ลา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  พระแม่เทวาแม่ลงมาสวรรค์ในประทานบารมีโอมหามาร เชิญเทวา อารตี เลิกงามยามดีดังดิถีพิมามาตาอัญเชิญอรเปิดแสงอัคนี ออกเร็วเลยลูกออกเร็วเลย จงบังเกิดความลุ่งโลดโชติช่วงชัชวาลเปิดดังมา และมหาเทวะมหาเทวีทุกพระองค์ ลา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  มหามารดาทุกพระองค์ญาณ เสด็จลงเปิดแสงอัคนี เปิดทานไฟอารตีน้อมถวายแก่เทวะทุกพระองค์ญาณทานขอพรญาณแห่งมหาเทวประถม ขอความมงคลทุกประการอุดมสุขอุดมโชคโภคทรัพย์นับแสนล้านจงมาบังเกิดขอความมงคล ความสุขสวัสดี ขอเดชะพระบารมี แสงไฟแห่งอัคนี ลุกโชติช่วงชัชวาล นำพา เจ้าค่ะ นิมิตหมายอันเป็นมหามงคลเทวฤกษ์พิธีกรรม จำที่ประจำทาง มหามิ่งมงคลชัยในพิธี ขอพระบาเสด็จมาในราตรีนี้
ขอเชิญทุกท่านนะคะ ร่วมกันถวายพานครูนะคะ ยก ขึ้นเหนือมีดอกไม้
ด้วยดอกไม้ธูปเทียนเครื่องบูชา เคยประสิทธิ์ประสาท ว่าวันนี้ลูกยาในนามของเจ้าภาพทั้งสอง จะขอยกพานสักการะแก่ครูบาอาจารย์ อีกทั้งคุณบิดรมารดา พลามเข้าเจ้าค่ะ สาธุ ขอเทวะพระกรุณา จงในสถานที่นี้ด้วยเถิด เมื่อได้ยินเสียงข้าพระเจ้าอัญเชิญ ทุกลำเนาเขาเคยทันที มาประทับบนยอดแม่พระบายสีเฮียงคลก ไอรา น้อมอัญเชิญสองพระองค์ญาณ เสด็จดังสถานที่พิธีการ พระศิวะ พระ น้อมอัญเชิญญาณแห่ง องค์เทวประธาน พระศิวะเจ้า อิศวร สาธุกราบทูลเชิญองค์ประธาน เสด็จ ประทับหน้าสุวรรณพภา โปรยเข้าตอกดอกไม้เป็นประถม องค์เจ้าพ่อ หลักเมืองคลองพลสองพระองค์ญาณ จึงขอกราบทูลเชิญควรไม่ควรแล้วแต่ เชิญวิงวอนลูกขอพระพรพ่อจงปานีไหว้ครู วันนี้ขอบารมีพี่ เล่นประทับใจเหลือเกินปีหน้ารับอีกเป็น โอมโอมโอมบูชาวไหวครูปีนี้ขอบารมีองค์เอาเงินมาติดใบสีเดี๋ยวนี้เลยลูกติดลูก ขอบพระทัยทุกตำหนักนะครับ วันนี้ก็ขอประทานอภัย องค์เทพนานมานครกันที ช่วงนี้ก็จะได้ให้ติดยอดที่งานพ่อพองพล นะครับที่เมืองกระบี่ เอา28นะพ่อนะโทษทีพ่อ งานครับวันที่28นะครับพ่อชัยวรเชษฐ์นะครับ ก็กราบทูลนะครับกราบทูลเชิญด้วย ร่างทรงที่ฉลองพระองค์ เป็น1 ใน 10ของร่างทรงยานวันนี้ถวาย ให้เจ้าภาพรวย นะครับ สองพระองค์นี้รับรองว่าถ้าไปลำถวายบารมีงานไหน บ้านนอกนะครับก่อนที่จะเบิกใบสีก็ต้องลำเชิญยอดใบสีขึ้นไปก่อน กระทูลเชิญทุกพระ มีตีคีคล้องช้างเข้าเมืองแล้วก็ภาคค่ำประถมสมโภช เบิกพระบายสีโดยปีพาทปอเสน่ห์สิงห์ ก็กราบทูลเชิญเงินประทานทอง แก้วแหวนเงินทองลาภยศศรัทธาบารมี หลั่งไหลสู่สถาน ให้เจ้าลาร้อยชนำการขอพระองค์ขจัดปัดเป่า นี่ ประสาทพระพรชัยในขันน้ำมนต์ใบใหญ่ให้เป็นน้ำมนต์ธรณีสารใหญ่ปะพรมที่หนึ่งจัดปัดเป่าอุบัติภวะภัยทั้งหลายจงอย่าได้ตกต้องในสถานว่าพุทธังจงประสิทธิว่าธัมมังจงประสิทธิว่าสังฆังจงประสิทธิว่าเทว เชิดชิงรับบารมีแม่ธร โอมพระแม่ธรณีเจ้าเอ๋ย พระแม่อยู่แล้วหรือ ประทับยิ่งมิ่งมงคลบนพื้นพระสุ ลูกขอน้อมอัญเชิญสู่สถานมงคลการเรียกพิธี อีกทั้งอัญเชิญเจ้ากุมภาลี พระภูมิบดีบ้านเรือน อีกทั้งเจ้าที่เจ้าทางทั้งเจ้าเทวานายทวารบานประตูเจ้าของที่ดั้งเจ้าเทพยดาอารักษ์อันเป็นใหญ่ในสถานมงคลการพิธี องค์พ่อพามแม่พามพ่อขาวแม่ขาวทางจะขอเบิกสถานตั้งสุวรรณพภา ตั้งโลงพิธีบวงสรวงบูชาครูขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในอาณาเขตมณฑลพิธีกรรมเสด็จดลประทับที่บัดนี้ พระเพิงแม่พระพายแม่พระโพธิ์ศพ ลูกเคารพอัญเชิญพระองค์เสด็จมา ด้วยนะมะพะทะดินน้ำลมไฟ ธาตุทั้งสี่ ดังพระสถานที่ณบัดนี้ด้วยเถิด แม่สุวรรณภูมิ แม่ผู้ประทานความสำเร็จ แม่พระมารดาธรณี พระแม่ผู้บีบมวยผมเหนือพระยามา จะเบิกที่จะเบิกทาง จะใช้ ตั้งสุวรรณพภา ขอเดชะพระรับรู้ พระองค์จงเสด็จมาประทาน ถวาย พระธรณีมารดา จงประสิทธิ์เถิด พระธรณีเจ้า ท้าวพระสุธา รับการเสด็จมาแห่งองค์พระแม่ คุณโลเทวานามามิวิสนุกรรมกันเจวา อาจาริยัง เทวามหาปัญโยนิมิตังศิลปานามังโยธา ตั้งแต่ต้นจนสำลิดประสิทธิ์ ลงประทับเพียบ โหมลงรับพระ วัวโอมวิษณุกรรมกันเจวะ มา พระวิษณุกรรม ขออัญเชิญพระมงคลยาเข้าสู่สถาน ขออิสดาอภินิหาร เทวบารมีแห่งพระองค์ เสด็จมาบันดาลดล ให้บังเกิดสารสุวรรณภักตา สารเพียงอาสา ประดับด้วยยอดนพสูร ประทับเพียง ประทานพร เบื้องทิศทักษิณ ทรงมา สู่สถานพร้อมยกทัพโยธากันมาพร้อมและสิบนิ้วนอบน้อมเชิญพระเวสสุ พระยายักษ์ใหญ่ เสด็จลงมา ไม่มานา พระรังอวมัง ขอเชิญท่านพ่อวิรุณหกว่าขอเชิญท่านพ่อวิ ยักษ์ เฮ้ย เฮ้ย ว่าอยากสีอยากสาทั่วไตภูมิเชิญมาเพิ่มพูนเปิดบารมีเอ้ย สีอยากสาทุกพระองค์ ลงประทับยาย กันเอ้ย อสุริลาหูจอมราชา ผู้เกินกินน้ำอมฤต ขอเจ้ามาประสิทธิ์ด้วยเถิด ควานผู้ทรงญาณลูกขอกับการอัญเชิญมา เมฆลาล่องแก้วอัญเชิญ ลูกเชิญคุณมาพระมารดาเปิดบารมี พระ แม่ปะ อีกพันธุรัตน์แม่อยากซีอีกพันธุรัตน์แม่อยากซีลูกวอนบารมี ลูกอัญเชิญ เชิญ พอมาเพื่อกูลสมดังที่ ลงปอดบารมี กราบไหว้วิงวอน เป็นบารมี อีกพระพิราบป่าพิราบดงอีกพระพิราบป่าพิราบดงลูกของบรงเปิดพระยาย ขอพระพิราบป่าพิราบดงบรมครู องค์พระไพละวะเสด็จลงเปิดพระยาย ตรวจการ อย่าให้มีเหตุเพศ ตังจะโพธิตาวิรุสสถิตสถานังสุเมรุปิตัง โอมนมัสสิวายะ โอมนมัสสิวายะนมัสสิวายะ อันเชิญ กระอัญเชิญรับองค์พ่อพระศิวะเป็นพระบารมีพระเจ้าค่ะ องค์ พระทรงศักดิ์ เยาวรักษ์พระทรงศรี พระผู้มีดีสามตา พระเป็นองค์อธิบดี จอมเกสีของเทว ยังปรากฏคุ้มปักษา มุนีนาถ ปาดนานมายังบูชา พระญาณบารมี องค์ศิวะสมภูเจ้า ในพิธี ปวงอัญเชิญ ศิวะโพเลนา ศิวะสักกติ พระภูเตตวน ศิวะนาฏราช พระศิวะทรงโค นามแห่งพระศิวดังพระสถาน พระสิทธิ กายใดทรงญาณกายใด ทรงญาณและพระบิดา ศิวะเปิดบารมี โอมศิวะเจ้า พระศิวะทุกพระองค์ องค์อิศวรเทวาพระเป็นเจ้า ขอทำเธอประยา เสด็จเถิดนาเป็นประธานงานพิธี โอมศิวะ โอมศิ พระศิวะองค์ประธาน ประทับญาณ ภูเตสุวรรณเทวาพระองค์พ่อ ด้วยตาจา เสด็จลงมาสู่สถานประทานพร ศิวะประทานพร ข้าลูกอัญเชิญ องค์ศิวะนาฏราช องค์ศิวะเป็นใหญ่ด้วยบุญญา ไหว้บูชาองค์ศิวะองค์ เสด็จลงมา เปิดพ่อมาเปิดในพิธีเทศถานเชิญศิวะองค์คู่มงคลละยายสถิต พอจะเสด็จมาประทานพร ศิวะประทาน ขอพรแก่ลูกหลาน ไหว้ครูปีนี้ละยานจากเทวประทานนา ทุกประการด้วยเถิด นาทังจตุรภาคเทวา เทวาประสิทธิ์ พระพรหมผู้ทรงไว้ด้วยความเมตตา พระพรหมผู้เนรมิต พระพรหมผู้ประกาศสิทธิ์ มาโลก พรหมทุกชั้นฟ้า พรหมเทพ พรหมยาน พรหมบารมี พรหมชินะกันโอม ลงมาประสิทธิเม โอมวิสนานามาโอมตัสสะ ปีพาททำเพลงตระนารายณ์บรรทมศิลป์ลับเชิญพระนารายณ์ทรงจักปักใจมาร ลูกขอ